สวัสดีครับก็มาพบกับช่องโดโดกราฟในวันนี้คาเมเดอร์กีสก็ได้อวสานลงเป็นที่เรียบร้อย และก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นธรรมเนียมไปแล้ว ว่าหลังจบเรื่องจะต้องมีเรื่องราวตามหลังออกมา ในรูปแบบของ VC Next ซึ่งคาเมเดอร์กีสเองก็เช่นกัน ที่ในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างและ visual อย่างเป็นทางการของ VC Next คาเมเดอร์กีสหลังจากที่ความสงบสุขของโลกได้ถูกปกป้องเอาไว้โดยเหล่าคาเมเดอร์อันตรายครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง อนาคตของมนุษยชาติได้ถูกฝากฝังอยู่ในมือของคาเมเดอร์กีสไทคูน นาโก แล้วก็บัฟฟา ในโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมา ก็เป็นการรวมกันของร่างสุดยอดของไรเดอร์ตัวหลักจากคาเมเดอร์กีสคาเมเดอร์กีสไนคาเมเดอร์ไทคูนบูจินซอสคาเมเดอร์นาโกแฟนตาซี และร่างฟอร์มใหม่ของคาเมเดอร์บัฟฟาโพชั่นเลชคำโปรยบนใบปิดนี้ก็คือ โชคชะตาของอนาคตอยู่ในมือของพวกเขาต้นกำเนิดที่แท้จริงของจามาโตะกำลังจะถูกเปิดเผย ในตัวอย่างที่ปล่อยออกมา ก็เริ่มต้นกันกับไดจิ และความตกใจของซึมุริ ที่บอกว่าจามาโตะได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างนั้นเหรอ ไม่เพียงแค่จามาโตะแต่ยังมีเบโรบะที่น่าจะได้พ่ายแพ้ไปแล้ว จากการต่อสู้กับมิจินากะ การต่อสู้ของเหล่าไรเดอร์ และ buckle ใหม่ในมือของมิจินากะที่ใช้แปลงร่างเป็นคาเมเดอร์บัฟฟาโพชั่นเลชและในช่วงท้ายของตัวอย่างนี้ เราก็จะได้พบกับเอสในผมสีขาวอีกครั้ง และ buckle ในมือที่เป็นลักษณะของ Boost Mark 9สีทอง VC Next คาเมเดอร์กีสจะฉายแบบจำกัดโรงที่ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2024 และจะออกวางจำหน่ายในรูปแบบของ Blu-ray และ DVD ในวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2024 และแน่นอนว่านอกจากจะมีชุดปกติแล้ว ก็ยังจะมีชุดพิเศษที่มาพร้อมกับ DX Potionless Buckle ที่บัฟฟาใช้ในการแปลงร่างเป็น คาเมเดอร์บัฟฟา Potion Rage ในส่วนของราคาก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่ก็น่าจะแพงหายห่วงกันเหมือนเดิม ไฮไลท์ของตอนนี้ก็แน่นอนว่าก็คือร่างฟอร์มใหม่ของบัฟฟาคาเมเดอร์บัฟฟา Potion Rage ที่ลักษณะ buckle ของเขาก็เป็นตามภาพหลุดที่เคยออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจก็คือ ลวดลายของบัฟฟาร่างนี้ มีลักษณะเหมือนกับจามาโตะร่างนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับจามาโตะกันแน่ๆล่ะ ผมเดาว่าไดจิที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ควบคุมจามาโตะอาจจะมาช่วยสร้างให้ก็ได้นะครับ และก็ Boost Mark 9สีทอง ที่ผมว่าก็คงเล่นกันไม่ยาก เป็นกีสนายแบบสีทองนั่นแหละ แต่จะใช่ไหมก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป และอีกคนที่กลับมากันแน่ๆ แต่ในตัวอย่างเราได้ยินกันแค่เสียง ก็คือนิรามุหรือคาเมเดอร์เกเซอร์นั่นเอง ถัดมากับเรื่องราวของคิงโอเจอร์กันบ้าง ที่วันนี้ก็ได้จบเรื่องราวของช่วงแรกไปเช่นกัน ทางเว็บ Official ก็เลยเปิดเผย visual ใหม่ของเรื่องราวในช่วงที่ 2 กับศัตรูกลุ่มใหม่ และการยืนยันการกลับมาของรุ่นพี่อย่างเคียวริวเจอร์ ซึ่งเรื่องราวก็จะมีไทม์ไลน์ดังนี้นะครับ ในช่วงเดือนกันยายน การต่อสู้กับศัตรูกลุ่มใหม่จากอวกาศ สิ่งมีชีวิตรูปแบบแมลง เดือนตุลาคม พบกับเคียวริวเจอร์และร่างใหม่ของเคียวริวเรดซึ่งร่างใหม่ของเคียวริวเรดก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าคิงเคียวริวเรดสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของศัตรูกลุ่มใหม่ก็คือ ราชาแห่งอวกาศ และจักรพรรดิผู้สร้างสิ่งมีชีวิตรูปแบบแมลง ที่จะทำลายทุกชีวิตให้หมดสิ้น ดักคือเดโด โดจารุดัน ให้เสียงพากย์โดย คุณอิชิดะอากิระ ตัวเสียม จากบักน่ารัก คาเมจิมอุนกะ ให้เสียงพากย์โดย คุณมิกิ ชินอิจิโร่ นักรบผู้รวดเร็ว และใช้วิชานินจา โกมาโรซาเรีย ให้เสียงพากย์โดย คุณยามาจิ คาซึฮิโร่ ผู้ใช้เวทมนต์เพื่อควบคุมจิตใจของศัตรู ฮิรุบิรุ ริซซี่ ให้เสียงพากย์โดย คุณสวาชิโร่ มิยุกิ และนักสู้ผู้แข็งแกร่ง มินอนกัน โมอุส ให้เสียงพากย์โดย คุณเซกิโทโมคาซึสำหรับข้อมูลของศัตรูกลุ่มใหม่ เดี๋ยวน่าจะมีเพิ่มเติม ในคลิปข่าวสารประจำเดือนกันยายนนะครับ และอีกเรื่องที่มากันแบบงงๆ เพราะหลายๆคนก็น่าจะลืมกันไปแล้วกับ spin-off ของดงบราเธอร์ส อวตารโรเซนไต ดงบราเธอร์ส vs อวตารโรเซนไต ดงบูริส ที่ก็ได้กำหนดการสตรีมมิ่งในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ และก็ยังได้มีการปล่อยภาพกับตัวอย่างใหม่ออกมาด้วย ในตัวอย่างใหม่ฮารุกะได้รับจดหมายรัก ซึ่งผู้ส่งก็คือ ตัวฉันที่ไม่สามารถซื่อตรงกับคุณ จากสถานการณ์นี้ดูเหมือนว่ามันจะถูกส่งมาจากคนใกล้ตัวซึบาสะและโซโนนิที่อยู่ใกล้ชิดกันเหมือนกับเป็นคนรัก การ power up ของดงโดราโกคูในชื่อว่าโกดงโดราโกคูถ้าดงโมโมทาโร่ใช้โอมิโคชิฟีนิกซ์ในการ power up ดงโดราโกคูก็ถูก power up โดยการใช้ดงบุริฟีนิกซ์และสเตซี่จากเซนไคเจอร์ก็ได้มาปรากฏตัวในฐานะ True Rival หรือคู่ปรับตัวจริง ดูเหมือนว่าเขาจะกลายมาเป็น master คนที่ 2 ต่อจาก True Hero โกชิคิดะไคโตะหรือความเชื่อมโยงกันระหว่างโลกของเซนไคเจอร์กับดงบราเธอร์สกำลังจะถูกเปิดเผยสำหรับเรื่องย่อของตอนนี้ก็คือทาโร่ได้ประหลาดใจกับความอร่อยของข้าวหน้าโอเด้งที่โซโนอิได้เป็นคนทำขึ้น จึงได้วางแผนที่จะทำให้อาหารทุกอย่างบนโลก กลายเป็นข้าวหน้าให้หมด ในทางเดียวกันศัตรูคนใหม่ที่โซโนชิเป็นคนส่งมา ก็คือมิสเตอร์อาราคาร์ผู้มีรูปร่างเหมือนกับโซโนอิระหว่างที่โซโนอิกับพวกดงบราเธอร์สกำลังทำข้าวหน้าต่างๆนั้นมิสเตอร์อาราคาร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และมีท่าทางอันน่าหงุดหงิด โดยบอกว่าการนำเอากับข้าวมาวางไว้บนข้าว มันเป็นเรื่องที่น่าแค้นใจนัก ก็น่าจะเป็น spin-off fun ๆฮาๆตามสไตล์ของเรื่องดงบราเธอร์สกันนะครับ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอะไรกันบ้าง กับร่างฟอร์มใหม่ของบัฟฟาเท่ถูกใจกันไหม และศัตรูกลุ่มใหม่ของคิงโอเจอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ